รู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนวันวันพี่เอาแต่ตัวเงินทองเงินทองมีก็มีหาจะบอกมันดูไม่ดี คุณมีชนะกูจะไปเอาตังอยู่แล้วอยู่ดีๆคุณจะมาหาให้กูไปดีกาให้กูไปดีกาเธอบอกไม่ชอบอะไร นะไปพาเธอไปฉัน เจอ ไอ้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตคัน น้องลอยคืนนี้เพลิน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 พี่ไม่มีลูกติดต่อไปกับนึงแต่น้อย แต่ว่าคงที่เดียวแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะรัวน้องจะทนอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะรัวน้องจะทน ก็พี่ไม่มีลูกติดต่อประกาศรถพี่ส่งไม่ทันนะกระเป๋าของพี่ดีอ่อนแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนนะอยู่กับพี่นั้นลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน หกโมงเช้าพระมาพี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่กายยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นพี่กายบุญมาก่อนแต่เมื่อคืน รักเรานี้แสนอาภัพ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดไอ้ลืมไปนี่หว่าต้องเป็นตังค์ที่น้องหมื่นแปดน้องไม่ชอบอะไร ชอบ บัมบัมบัม บัมราบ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 ัมบาบัมบาลาบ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 า น้องชอบคนเต้นระบำที่ไม่มีรูปแบบดาวไปกับรถที่ส่งไม่ทันนะกระเป๋าคุณพี่เดียวเดี๋ยวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน